ทีนี้ก็มาถึงคำว่ากรรมชวาท กรรมชวสระอาตกรรมชวาท ในภาษาไทยเรามักจะเรียกว่ากรรมชวาท ตามตัวหนังสือแปลว่าลม อันเกิดแต่กรรม คำสอนปรัมปราอธิบายกันมาว่าได้แก่ลมเบ่ง เวลาคลอดบุตร ที่คนก็จะถามขึ้นว่าลมเบ่งเวลาคลอดบุตรนั้นเกิดแต่กรรมได้อย่างไร ก็ไม่เห็นก็มองไม่เห็นทางอื่น นอกจาก จะเห็นว่ามันเกิดแต่กรรม คือการกระทำ หรือการเจตนาที่จะเบ่งนั่นเอง ไม่จัดเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล แต่ว่าในภาษาคนภาษาชาวบ้าน อาจจะนึกไปถึงกรรมเก่าแก่ ที่ไหนเมื่อไรก็ได้ที่ทำให้เกิด อาการ มีลมเบ่ง ในเวลาคลอดบุตร ทีนี้ถ้าจะดูลึกซึ้งกันไปกว่านี้ลมเกิดแต่กรรม ก็ควรจะมองไปในแง่ที่ว่าพระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ในที่มากมายหลายแห่งว่ากาย นี่แหละคือกรรมเก่า นั้นลมนี้ก็เกิดแต่กาย เพราะว่ากายเบ่งลมเวลาคลอดบุตร ก็เป็นข้าวรูปกันได้กับคำว่ากรรมชวาท ลมอันเกิดแต่กรรม